สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้ก็มาขุดมันออกนะครับ ฝน ฝนดีนะครับปีนี้ ท่วมไปสามรอบแล้วนะครับ จุดนี้ เอาไม่อยู่นะครับว่าจะขุดช่วงเดือน สิบเอ็ด นะครับ แต่ก็ รอไม่ได้นะครับ มัน บริเวณที่ ชุ่มน้ำนะครับ เริ่มเน่าแล้วนะครับ ต้องทำการขุดนะครับ นะวันนี้ก็จะมาแนะนำสายพันธุ์นะครับ จะให้ดูหัวมันครับเพื่อน นี่ครับ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ ผมนะครับชื่นชอบเป็นส่วนตัวนะครับเพื่อน สายพันธุ์นี้ก็รู้สึกว่าจะ แป้งดีนะครับ หัวใหญ่น้ำหนักดีด้วยนะครับ เป็นสายพันธุ์ ผมไม่รู้นะครับ ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ แต่ แถวบ้านเรียกสายพันธุ์อีเขียวนะครับ เป็นเป็นอีเขียวปลดหนี้นะครับ ก็เรียกอีเขียวปลดหนี้นะครับ หัวมันก็ รู้สึกว่าชอบนะครับ หัวมันตัวนี้ ส่วนตัวนะชอบหัวมันพันธุ์นี้นะครับอีเขียวปลดหนี้นะครับ หัวก็ดีเลยทีเดียวนะครับ ให้ดูใกล้ๆครับ หัวข้างใหญ่แล้วก็ดกนะครับ แป้งดีน้ำหนักดีนะครับ พันธุ์นี้ เป็นสายพันธุ์อีเขียวนะครับ ให้ดูหัวมันเดี๋ยวจะให้ดูต้นนะครับ ให้ดูต้นนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นใบด่างนะครับ ขนาดใบด่างนะครับ หัวมันจะขนาดนี้เดี๋ยวไปดูใบเดี๋ยวไปดูใบครับใบเขียวปลดหนี้ ลักษณะลำต้นใบเป็นยังไงทุกคน เดี๋ยวให้ดูแปลงนี้นะครับ นี่ครับ เรียกว่าอีเขียวปลดหนี้นะครับทุกคน เราจะเขียวหมดนะครับก้างก้านจะเขียวนะครับ ยอดจะออก ออกอมม่วงนิดหน่อยนะครับ เป็นม่วงจางๆนะครับ ลำต้นเขาก็จะเขียวนะครับ เขียวหมดเลยนะครับ เนี่ย ก้านใบก็จะเขียวนะครับ เขาเลยเรียกอีเขียวปลดหนี้นะครับ ส่วนลำนะครับ ลำก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย อีเขียวปลดหนี้ครับอันนี้ มีไว้ในสวนไม่ผิดหวังนะครับพันธุ์นี้อีเขียวปลดหนี้ครับ หัวดกหัวใหญ่น้ำหนักดีแป้งดีครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ